สวัสดีค่ะน้องเจมส์โซฮอทนะคะค่ะ ในวันนี้นะคะจะมาเชิญชวนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะสำหรับท่านใดนะคะ สนใจมาขุขันธ์แคมปิ้งครั้งที่1นะคะ ครั้งที่1นี้จะจัดในโรงเรียนสะเดาใหญ่ประชาสรรค์นะคะ สถานที่จัดงานนะคะ ค่าบัตรเข้านะคะท่านละ200 บาท ถ้าแต่งตัวสวยหรือว่าสวยสุดนะคะ หรือว่าหล่อสุดนะคะ ท่านละ100 บาทนะคะ มานี้นะคะมาในงานนะคะ ค่ากางเต็นท์50 บาทนะคะ เรารับเฉพาะ เรารับมีจำกัดนะคะ เรารับ 300 เต็นท์นะคะ เราจะรับเพียงแค่ 300 เต็นท์นะคะ เพราะว่าสถานที่มีจำกัดเนาะสำหรับนะคะ เครื่องดื่มหรือว่าเครื่องแอลกอฮอล์เรามีขายทางโรงเรียนเรามีขายให้นะคะ ขายให้หมดนะคะ ไม่ว่าลูกชิ้นหรือว่าขนมนมเนยอะไรหรือว่าลูกชิ้นจำพวกของเครื่องดื่มข้าวของเครื่องใช้มีหมดนะคะสำหรับท่านใดสนใจ <laughs> สำหรับท่านใดสนใจนะคะ สามารถทัก inbox มาที่เฟซน้องเจมส์โซฮอตได้เลยนะคะ หรือว่าเข้าไปดูในเพจขุขันธ์แคมปิ้งได้นะคะ ขอบคุณค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดนะคะ มีวงดนตรีมาด้วยนะคะ ตอนกลางคืนค่ะ อย่าลืมมาจองบัตรจองอะไรกันนะคะ เจอกันค่ะ กฎแรงดึงดูดข้อที่ 3 กระเป๋าค่ะ เรียกทรัพย์ วิธีการเรียกทรัพย์ของกระเป๋าใบนี้ มีน้ำหอมไหมคะทุกคน หวังว่าลูกศิษย์ของครูเจมส์จะมีน้ำหอมทุกคน ฉีดค่ะ รอรับทรัพย์ค่ะ ทุกวันที่1และวันที่16ครูหวังว่า กฎแห่งจักรยานพีทาโกรัส จะช่วยให้ลูกๆปลดหนี้ได้ ภายใน1 เดือนหรือ2 เดือน มีหนี้เป็นล้านก็สามารถปลดได้ กฎพีทาโกรัส จะสอนให้รู้ว่า ดิฉันเป็นชาวตระกุบยางนะคะค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมานำเสนอนะคะ เกี่ยวกับวิชาโลกดาราศาสตร์นะคะ เสนอคุณดวงสุดาชุลมพูนะคะ ดิฉันก็ไม่ทราบนะคะ ว่าจะให้ดิฉันแต่งตัวเองอย่างจังซี่มาอ่านมานำเสนอนะคะดิฉันก็จะนำเสนอให้เบิ่งนะคะ การเกิดภูเขาไฟระเบิดนะคะ ว่ามันเกิดจังใดเป็นอีหยังจังใดนะคะไปรับชมรับฟังกันเลยจ้ะไปเลยปับ การเกิดภูเขาไฟระเบิดนะคะ การเกิดภูเขาไฟระเบิดส่วนใหญ่นะคะ จะสัมพันธ์กับแนวรอยต่อของแผ่นธรณีภาคนะคะ แต่มีบางกรณีที่พบภูเขาไฟระเบิดอยู่ในแผ่นธรณีภาคนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณที่แมกมาปะทุขึ้นมายังผิวโลก จุดที่แมกมาเคลื่อนที่มานะคะ ขึ้นมาบนผิวโลกเขาเรียกว่าจุด hot นะคะ hot spot นะคะ ค่ะดิฉันก็เชื่อว่านักเรียนหลายๆคนนะคะ ต้องได้เคยยินข่าวนะคะว่าการเกิดภูเขาไฟระเบิดนี่มันเกิดมาจากยังไงอะไรยังไงนะคะ การเกิดภูเขาไฟระเบิดนะคะ ในพื้นที่ต่างๆของโลกตัวอย่างเช่นนะคะ ในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2557 นะคะภูเขาไฟนาบิงซูนะคะ บนเกาะสุมินตราโอบนเกาะสุมาตรินนะคะบนเกาะสุมาตรานะคะ ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ได้ปะทุพ่นตะกอนขึ้นเป็นไฟลุกนะคะ บนท้องฟ้านะคะ ลุกแบบไฟแบบสีแดงนะคะ มีความสูงประมาณ 3 กิโลเมตรนะคะ ตะกอนเถ้าถ่านเลยตกลงมาทับถมไล่แบบตามไหลนะคะ พื้นที่กว้างไกลออกไปนะคะ ทางด้านตะวันตก 4.5 กิโลเมตรทำให้ประชาชนบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากค่ะ ต่อมานะคะ เหตุการณ์สุดท้ายนะคะ เมื่อเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2517 นะคะภูเขาไฟนะคะลิลาเวบนเกาะฮาวายนะคะปะทุขึ้นมานะคะ ลาวาไหลออกจวดๆนะคะ จากปากปล่องนะคะเป็นระยะทาง 1 กิโลเมตรนะคะทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนนะคะ ต้องอพยพไปอยู่ที่อื่นค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
แดดแฮงกะแฮง ตอนนี้หม้อข้าวยังบ่มาส่งอีก ทองเอ้ย แม่เอากล่องข้าวมาส่งแล้วลูก ทำไมป่านนี้เพิ่งมาส่งข้าวอ่ะ เออ แม่ก็ฟ้าวแฮงแล้วลูก แม่ฟังเทศน์ดนอยู่วัดพุ้นน่ะ มึงสิอยู่วัดหยังดนแท้ มันสิบ่ายแล้วนี่ เห็นบ่นี่ เอามาเฮ็ดหยังกล่องส่ำนี้น่ะ สามคำก็กินเบิดแล้ว เอาไปให้หมากินไปส่ำนี้ โอ้ย คือเว้าจั่งซั้นล่ะลูก อันนี้ก็ปลาแดดเดียว โอ้ย อย่าเถียงกู ข้าวนี่ ถึงมันจะน้อยตอนเต้น แต่มันแน่นในเด้อลูก เอามากล่องส่ำนี้มันสิอิ่มบ่ อีเฒ่า มึงคือว่าแม่จั่งซี้ มึงกูกับแม่เลยบ่ฮึ บักปอบ ไอ้เนรคุณ มาส่งข้าวกูเที่ยงแล้วยังมาทุบกูอีก โมโหแล้วโว้ย โอ้ย ไอ้บักทอง ไอ้เนรคุณ ไอ้บักทอง ไอ้บักทอง
แม่ ทองขอโทษ สำนึกได้ใจจะขาดอนาถแท้ แม่จ๋าแม่อนิจจามาสงสาร เพียงหิ้วข้าวเอามาส่งไม่ทันการ ลูกรำคาญหงุดหงิดข้าแม่เอ่ย พระคุณแม่ล้นฟ้ามหาสมุทร พระคุณแม่สูงส่งไม่เสื่อมสูญ สร้างเจดีย์ให้คุณแม่แสนค้ำคูณ ลูกเนรคุณคนนี้ชื่อไอทอง แม่ ทองเอาข้าวมาส่งแม่แล้วเด้อ ถ้าแม่กินบ่อิ่ม ให้แม่กลับมาฆ่าทอง เหมือนที่ทองฆ่าแม่
อาจยังไม่เห็นว่ารักมากมาย อาจยังสงสัยผู้ชายคนนี้ อาจยังไม่เห็นสายตาแห่งความหวังดี แต่เธอก็คงเข้าใจมันสักวัน อาจมีใครๆที่เขาดีกว่า อาจจะมีคนที่เธอใฝ่ฝัน แต่จะมีใครให้
มีลูกกระเทยผู้ใดว่าเฉยแต่คอยสบาย ถึกใจคักหลาย ลูกชายคอยเป็นกระเทย เป็นกระเทยอีหลีบ่สู
เพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เป็นเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เราและนาย
สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม
สอง ส ถามใจตัวเองว่าเรานี่สู้สุดตัวหรือยังหาผัวค่ะทุกคน
เวลา4 โมง 5 โมงเราก็ต้องออกหากินจ้า
ออกหากินจ้า ผู้ขับรถของเราเชี่ยวชาญชำนาญการ
เดี๋ยวรถนี้
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาปล้นร้านเมาชานะคะ แม่ค้าเซ็กซี่ค่ะขอท่าแบบเซ็กซี่หน่อยนะคะ นี่300ขัดตัวนะคะ <laughs> จริงๆ เรามาปล้นร้านเขา เช้านี้โปรแกรมสั่งจิตของครูเจมส์ คือการยิ้มรับทรัพย์ มีที่นอนรับทรัพย์เรียกทรัพย์ แล้วก็ต้องยิ้มรับทรัพย์ จะสอนเทคนิคนะคะหนึ่งนะคะเคยเห็นลิงเวลามันยิ้มไหมคะ อ้าปากกว้างๆค่ะ แล้วก็เอาฟันเข้ามาหากัน แล้วก็เปิดปากขึ้นค่ะ ให้มันดูเป็นธรรมชาติ